สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะครูก็มาเฉลยข้อสอบกพนะคะ ที่สอบกันไปเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมล่าสุดเมื่อปีล่าสุดนะคะก็คือเป็นการสอบรอบแรกเนาะ ในวันนี้นะคะก็เป็นการเฉลยข้อสอบใน part ในส่วนของโจทย์คณิตศาสตร์นะคะคือโจทย์ที่ให้มาในวันนี้เนี่ยจะเป็นโจทย์ที่รวบรวมหมดเลยทั้งในส่วนของ วุฒิปวช ปวส ปตรี ปโทนะคะก็คละๆกันมานะคะก็จะได้เป็นแนวทางเนาะก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะคะข้อแรกนะคะเขาบอกว่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีด้านยาวยาวกว่า3เท่าของด้านกว้างอยู่3เมตรนะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ78เมตรถามว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีความ มีด้านกว้างเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะโจทย์อาจจะแบบไม่ได้ตรงเป๊ะกับตัวข้อสอบจริงนะคะแต่ว่า เขาโครงเนี่ย ประมาณนี้นะเขาโครงของโจทย์เนี่ยประมาณนี้นะคะแต่ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนของสถานการณ์โจทย์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกับตัวอย่างโจทย์จริงนะคะไม่เหมือนกับโจทย์จริงนะก็เอามาปรับนิดหน่อยนะคะ อ่ะเพราะบางทีจำกันมาก็ มาปรับภาษาบ้างนิดนึงนะคะอ่ะดูข้อนี้นะคะก็คืออันดับแรกเลยวิธีทำนะคะเราก็ถ้าใครมองภาพไม่ออกนะคะให้ใช้วิธีการวาดภาพประกอบนะคะ นะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาบอกว่าด้านยาวยาวกว่า3เท่าของด้านกว้างอยู่3เมตรนะเพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดตัวแปรนะคะถ้าสมมุติว่าเราให้ได้ด้านกว้างยาว x เมตรนะคะให้ด้านกว้างยาว x เมตรนะคะด้านกว้างยาว x เมตรนะคะนี่ด้านกว้างยาว x เมตรนะคะ เขาบอกว่าด้านยาวเนี่ยยาวกว่า3เท่าของด้านกว้างอยู่3เมตร ยาวกว่า3เท่าดู3เท่านี้ก่อนดูแค่3เท่านี้ก่อน3เท่าของด้านกว้างก็คือ 3x ถูกไหมคะ3เท่าก็คือ 3x แต่ว่ายาวกว่า 3x อ่ะยาวกว่า 3x อยู่3เมตรเพราะฉะนั้นด้านยาวก็ต้องกลายเป็น 3x บวกกับ3ถูกไหมคะก็เพิ่ม3เข้าไปอีกถูกไหมคะมันจะได้ยาวกว่า3เท่าไงถูกไหมอ่ะก็คืออันนี้คือด้านยาวมีความยาวเป็น 3x บวก3นะทีนี้ความยาวรอบรูปสูตรความยาวรอบรูปบอกว่าไง ความยาวรอบรูป บอกว่า2คูณกับกว้างบวกกับยาวนะคะ2คูณกับวงเล็บกว้างบวกกับยาวจริงๆสามารถที่จะถ้าไม่ใช้สูตรนะถ้าใครจำสูตรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็มองในมุมมองของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยด้านตรงข้ามมันต้องมีความยาวเท่ากันถูกไหมคะด้านกว้างด้านนี้ยาว x ด้านนี้ก็ต้องยาว x เช่นเดียวกันด้านนี้ 3x บวก3ด้านนี้ก็ต้องเป็น 3x บวก3เหมือนกันหาความยาวรอบรูปก็คือเอาทุกด้านมาบวกกันให้หมดถูกไหมคะเอาความยาวของทุกด้านมาบวกกันให้หมดตัวแปร x ก็บวกกับตัวแปร x นะตัวเลขก็บวกกับตัวเลขแค่นั้นเองนะคะอ่ะทีนี้ถ้าบวกตรงนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ3x บวกกับ 3x ตรงนี้เป็น 6x บวกกับอีก 1x เป็น 7x บวกกับอีก 1x เป็น 8x ถูกไหมคะมันความยาวรอบรูปจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ 8x แล้วบวกกับตัวเลขตัวเลขมีแค่3กับ3บวกกันกลายเป็น6อันนี้คือคิดแบบไม่ใช้สูตรนะอันนี้คือคิดแบบไม่ใช้สูตรแต่ถ้าใช้สูตรทำไง นะคะใช้สูตรทำไงเราก็แทนค่าลงไปค่ะความยาวรอบรูป เป็น2คูณกับกว้างกว้างคือ x ยาวคือ 3x บวก3นะเท่ากับเท่าไหร่ คิดในวงเล็บ เท่ากับเท่าไหร่คะเป็น2คูณกับ3x บวกกับ 3x เป็น 6x เอ้ยเป็นโทษทีเป็น 4x นะคะเป็น 4x 1x บวกกับ 3x เป็น 4x 4x บวกกับ3นะคะหลังจากนั้นตรงนี้แทนค่าความยาวรอบรูปที่โจทย์ให้มาคือ 78ถูกไหมคะเป็น 78เป็น 78นะทีนี้หลังจากนั้นก็แก้สมการย้าย2จากคูณอยู่ย้ายไปหารเป็น78หาร2ข้างนี้จะเหลืออยู่ในวงเล็บ เหลือจำนวนที่อยู่ในวงเล็บนะ78หาร2 2 1 2 2 3เป็น6 2 98เท่ากับ39 39เท่ากับ 4x บวก3หลังจากนั้นย้ายข้างย้าย3ไปถูกไหมคะเราต้องการให้เหลือ x ตัวเดียวเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆกำจัดตัวเลขไปทีละตัวนะคะย้าย3ไปจากบวกย้ายไปเป็นลบนะคะ39ลบ3เหลือ36 36เท่ากับ 4x เพราะฉะนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับย้าย4ไปหารถูกไหมคะ36หาร4 36หาร4มีค่าเท่ากับ9นะเพราะฉะนั้นกลับมาดูเพราะฉะนั้นถ้าได้ว่าค่า x เท่ากับ9นั่นหมายถึงเราแทนค่าให้ x เป็นอะไรนะให้ x เป็นความกว้างถูกไหมคะให้ความกว้างเป็น x เมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น9ก็จะตอบว่าข้อนี้กว้างยาวกว้างเท่ากับ9เมตร เห็นไหมคะข้อนี้ก็จะมีความกว้างยาว9เมตรนะคะอันนี้คือใช้สูตรถูกไหมคะใช้สูตรแต่ถ้าไม่ใช้สูตรเมื่อกี้เราทำค้างไว้นะคะทำให้ดูอีกทีนึงถ้าไม่ใช้สูตรจำสูตรตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ จำสูตรตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็แค่หาความยาวรอบรูปจากภาพที่เราเห็นถูกไหมคะเอาทุกด้านมาบวกกันให้หมดเมื่อกี้เราบวกไปแล้ว 3x บวก 3x เป็น 6x บวกกับอีก 1x 1x กลายเป็น 7x แล้วก็ 8x ถูกไหมคะเป็น 8x บวก6ทั้งหมดต้องมีความยาวเป็นเท่าไหร่คะเป็น 78เพราะฉะนั้นตรงนี้8x 8x บวก6นะคะมีความยาวเป็น78นะเห็นไหมคะ เมื่อกี้ใช้สูตรอันนี้ไม่ได้ใช้สูตรนะอ่ะหลังจากนั้นเราก็แค่แก้สมการนะคะแก้สมการ 8x เท่ากับ6จากบวกอยู่ย้ายมาลบเหลือ72ถูกไหมคะ78ลบ6เหลือ72หลังจากนั้นก็ย้าย8จากคูณอยู่ย้ายมาหารเป็น72หาร8ก็จะเท่ากับ9เห็นไหมคะได้คำตอบเป็น9เหมือนกันเลยแล้วแต่ว่าใครจะชอบใช้วิธีไหนทำได้หมดนะคะอันนี้ก็ถ้าจำสูตรได้ก็แทนค่าลงไปในสูตรได้เลยแต่ถ้าจำสูตรไม่ได้ก็ต้องอาศัยดูจากภาพแล้วก็แทนค่าหาคำตอบนะคะอ่ะข้อแรกจบไปทีนี้มาดูข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่าฝากเงิน10ปีปรากฏว่าดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้นอยากทราบว่าธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยให้ดอกเบี้ยเนี่ยในอัตราร้อยละเท่าใดนะคะจากสูตรดอกเบี้ย นะคะจากสูตรดอกเบี้ยเท่ากับอะไรนะเงินต้นเท่าคูณกับอัตราดอกเบี้ยคูณจำนวนปีหารด้วย100ถูกไหมคะอ่ะตอนนี้เรารู้อะไรเรารู้ว่าฝากเงิน10ปี เรารู้ว่าฝากเงิน10ปีแล้วได้ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้นถูกไหมคะเราก็สมมุติสิสมมุติว่าให้ดอกเบี้ยเป็น x บาทอ่ะไม่เอา x ดีกว่าเอา a ดีกว่าเนาะ เป็นตัวแปรนะคะ ให้ดอกเบี้ยเป็น x บาท a บาท แสดงว่าเงินต้นก็ต้องได้เท่ากันก็คือ a บาทเหมือนกันถูกไหมคะแสดงว่าเงินต้น a บาทได้ดอกเบี้ย a บาทถูกไหมเราก็ตัวแปรตรงนี้แหละมาแทนค่าใน สูตรนะคะดอกเบี้ยเป็น a เงินต้นก็เป็น a คูณกับอัตราดอกเบี้ยแล้วคูณด้วยจำนวนปีจำนวนปีคือ10แล้วหารด้วย100ตัวที่เราต้องการหาคือค่าอัตราดอกเบี้ยถูกไหม คืออัตราดอกเบี้ยตัวนี้ที่เราจะต้องหาค่าถูกไหมคะว่ามันเท่ากับเท่าไหร่นะทีนี้อย่าสงสัยบางคนอาจจะสงสัยว่าเออมันมีตัวแปรตั้ง2ตัวมีทั้ง a มีทั้งออ่างถูกไหมมีทั้งอมีทั้ง a มีทั้งอัตราดอกเบี้ยแล้วจะทำยังไงไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวมันจะหายไปนะคะตัวแปรหนึ่งมันจะหายไปนะคะหลังจากนั้นได้แทนค่าเรียบร้อยเราก็แค่หาค่าตามหลักการทางคณิตศาสตร์ธรรมดาก็คือย้ายข้างแก้สมการเพื่อหาค่าอัตราดอกเบี้ยนะอันดับแรกเลยทำไง0ตัด0ละ ตัดได้นี่ถูกไหมหลังจากนั้นก็ย้ายไปจากหารขึ้นไปคูณนะคะย้ายไปจากหารขึ้นไปคูณกลายเป็น 10a 10a เท่ากับ a คูณอัตราดอกเบี้ย นะคะหลังจากนั้นทำยังไงให้เหลืออัตราดอกเบี้ยอย่างเดียวเพราะเราต้องการหาอัตราดอกเบี้ยถูกไหมคะ อยากหาอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นต้องคงเหลืออัตราดอกเบี้ยอย่างเดียวเราย้าย a ไปหา 10a ย้ายไปทำอะไรคะคูณอยู่ย้ายไปหารกลายเป็น 10a หารด้วย a เท่ากับอัตราดอกเบี้ยจะได้ว่าอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอะไร a หาร a เหลือ1เพราะฉะนั้นเท่ากับ10นั่นหมายความว่าธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ10ค่ะ แค่นี้เองเห็นไหมคะเรียบร้อยได้คำตอบไม่ยากเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปค่ะ